รีวิวเครื่องไฟโกสินทร์การไฟฟ้าแห่งพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ดียังไงไปดู <laughs> อย่างจ้าบ
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
sub bass สองใบแปดดอกใช้ตู้ผีเสื้อแม่คลาสสิกสุดๆ อย่างจ้าบ จะไปที่ไหนก็ได้ เพราะเรามีรถพ่วงสุดจ้าบแม่น่ารัก เสียงกลางหกดอกแม่แต่มีฮอนช่วยอยู่ข้างบนด้วย อย่างจ้าบเลยทีเดียว กระจายรอบทิศทางกันเลยทีเดียว สุดยอด เสียงแหลมใช้หัวจรวดแม่สุดยอดอย่างจ้าบ Power สามยี่ห้อกันเลยทีเดียว เอ็น พี อี Vortex แล้วก็ประดิษฐ์เจริญ แม่อย่างเท่ ปลีใช้ของ เอ็น พี เอส Sound แม่อย่างเท่เลยทีเดียว ยอด มิกเซอร์ใช้ของ Soundcraft อี เอฟ เอ็กซ์ สิบสอง อย่างจ้าบเลยทีเดียว อนาล็อก
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู จุกรู